สวัสดีครับผู้สนใจใฝ่ธรรม จะเดินตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือการไม่เวียนว่ายตายเกิดต่อไป ประเด็นที่อยาก จะมาพูดคุยในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือบรรดาผู้ที่ ขยายความกันเรื่องปีชง จะต้องแก้กันอย่างโน้นอย่างนี้ ทุกเรื่องที่หยิบยกขึ้นมาเนี่ยนะครับ ล้วนแต่สวนทาง กับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสิ้น ผมอยากจะกราบเรียนว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ อุบัติมาเนี่ย ด้วยความเพียรและความเสียสละอย่างยิ่งยวดเพื่อที่จะมาสอน ให้มนุษย์และเทวดา ซึ่งรู้ความหมายของคำสอนเนี่ยหลุดพ้นออกจากระบบกรรมหรือการเวียนว่ายตายเกิดแต่ เรา ไม่ตระหนักและไม่ได้ความสำคัญเรื่องนี้ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ มีหลักอันสำคัญในการที่ จะให้เราไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดนั่นก็คือ เราทั้งหลายเกิดขึ้น จากสภาวะของธรรมชาตินั่นก็คือธรรมชาติของจิต กับธรรมชาติของ ธาตุหรือวัตถุที่มาประกอบสันดาปกัน แล้วก็เป็นตัวเป็นตนและด้วยความไม่รู้เมื่อจิตมายึดครองตัวตนนี้ก็หลงไปในสมมุติว่า เรา เป็นโน่นเป็นนี่ ทั้งๆที่ความจริงได้เห็นชัดเจนว่า เราจะต้องผ่านกระบวนการ เกิดแก่เจ็บและก็ตายเป็นอย่างนี้ทุกคนและเมื่อตายตามคำสอน อันเห็นได้ชัดเจนว่าร่างกายประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ ถึงเวลาก็แยกสลาย จิตก็เวียนว่าย ตายเกิดต่อไป ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนไปเกิดใหม่ก็ยึดครองหรือยึดเอาสิ่งที่เกิดใหม่ไปเกิดเป็นไส้เดือนเป็นไก่เป็นหมาเป็นหมูเป็นแมวเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกหรือเป็นเทวดาก็ไปยึดครองสภาพใหม่นั้นดังนั้นแท้จริงแล้วนะครับความไม่มีตัวตนของเรา มันเป็นสัจจะเป็นความจริงแต่เราไปยึดขึ้นและการยึดเนี่ยแหละครับทำให้เกิดการ เวียนว่ายตายเกิดทีนี้มันมีคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สำคัญ คำสอนหนึ่งที่ผมคิดว่าเราชาวพุทธทั้งหลายควรต้องตระหนัก และควรจะต้องเข้าใจเนี่ยก็คือมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ กว่าจะเกิดมาเป็นคนได้ยากเย็น แสนเข็ญ พระพุทธองค์ได้ทรงเปรียบเทียบให้เห็นว่าเหมือนเต่าตาบอดที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทร ลองนึกดูสิครับ ว่าเต่าเนี่ยตาบอดด้วยลอยอยู่กลางมหาสมุทรอันกว้างขวางแล้ว100 ปีโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่งและการได้เกิดเป็นคนนั่นหมายถึงว่าเมื่อโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มาอยู่ในแอกซึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทรเหมือนกัน ท่านผู้ชมคิดว่ามันยากขนาดไหนกว่าจะมาบรรจบ ได้เกิดเป็นคน และอีกคำสอน ที่จะต้องเข้าใจก็คือในบรรดามนุษย์ทั้งหลายเมื่อ ตายลงไปแล้วมีโอกาสที่จะเกิดเป็นคนหรือเทวดาเท่ากับดินในเล็บ ของพระพุทธองค์เท่านั้นส่วนมนุษย์ส่วนใหญ่ซึ่งเปรียบเทียบเหมือนกับดินทั้งโลก ล้วนไปทุกขตินั่นก็คือไม่ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายก็เป็นสัตว์นรก ทำไมมนุษย์ส่วนใหญ่ถึงต้องไปเกิดในทุกขติ ก็เพราะความยึดมั่นการเป็นตัวตน ไม่เดินตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งกำกับอยู่ภายใต้คำสอนอนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นก็คือ ธรรมชาติแปรเปลี่ยนเป็นไปตามสภาวะธรรมชาติไม่มีอะไร จีรังยั่งยืน ท่านลองพิจารณาสิครับ ว่า อยู่ๆมีคนมาบอกว่าปีนี้เป็นปีชงไอ้ปีทั้ง12ราศีที่กำหนดขึ้นเนี่ยนะครับจะเป็นชวดฉลูขาลเถาะโรงสิงห์มะเมียมะแม่ ไปจนถึงปีกุลเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ มนุษย์เราเองสมมุติขึ้นการหมุนของดวงดาวที่ทำให้เกิดการคำนวณเป็นวันเวลาจากการที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หมุนรอบโลกนะครับก็ถูกหยิบฉวยมาสร้างว่ามีส่วนสัมพันธ์กับชีวิตมนุษย์เรื่องปีก็ สมมุติวันเวลาก็สมมุติและเป็นการสมมุติไปยึดเอาว่าเรามีตัวมีตนทั้งๆที่ พระพุทธองค์บอกว่าเราไม่มีตัวมีตนยึดว่า มีตัวมีตนและไปสัมพันธ์กับสมมุติที่มนุษย์สร้างขึ้นเองอีกจากนั้นก็บอกว่าจะต้องแก้ปีชง ไปทบทวนเลยครับท่านผู้ที่สนใจใฝ่ธรรมทั้งหลาย ว่าไอ้ปีชงที่ไปแก้กันนั้น มันล้วน มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นไอ้คนที่ทำการแก้เนี่ยนะครับก็คือคนที่ได้ประโยชน์เพราะอะไรครับเพราะมีคำสอนหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงย้ำเอาไว้นั่นก็คือ แม้แต่พระองค์ท่านเอง ซึ่งเป็นผู้รอบรู้มีอิทธิฤทธิ์เกิน สิ่งใด ในจักรวาลนี้ ยังไม่สามารถแก้กรรมของสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ เพราะกฎแห่งกรรมเป็นกฎตามธรรมชาติใครทำสิ่งใดก็ได้รับสิ่งนั้นและคนอื่นๆนะที่จะมาแก้ปีชงนะจากไอ้สิ่งที่สมมุติสิ่งที่สร้างขึ้นท่านผู้สนใจใฝ่ธรรมก็ลองพิจารณาดูนะครับทำไมพระพุทธองค์ถึงทรงบอกว่าคนส่วนใหญ่ ที่เท่ากับดินทั้งโลกยังตกนรกก็เพราะจิตที่ยึดไม่ปลดปล่อย จิตที่ยึดไม่ปลดปล่อย ก็คือความคิดที่เกิดขึ้นและไปยึดกับสมมุติทั้งหลายนั่นเองความคิดที่ไปยึดกับสมมุติทั้งหลายล้วนนำพามาสู่การปรุงแต่งก่อให้เกิด กิเลสดีใจเสียใจทั้งสิ้นทั้งปวงที่เราดีใจเราเสียใจก็วนกลับมาที่ความเป็นตัวตนของเราทั้งสิ้นดังนั้นนะครับถ้าเราเชื่อในคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จงเชื่อในกฎแห่งกรรมถ้าใจเราปักลงไปในกฎแห่งกรรม นะครับ โชคดีโชคร้ายไม่มี ปีชงไม่ชง ไม่มีมีแต่กฎแห่งกรรมจงตั้งใจ กระทำย้ำนะครับไม่ใช่ความดีจงตั้งใจกระทำการบริหารฝึกฝนจิตให้เข้าใจว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันเป็นความจริงของมันที่ดำรงอยู่ตามสภาวะธรรมชาติอย่างนั้นแต่เราไป ยึดติดเอาตามสมมุติที่มนุษย์ทั้งหลายสร้างขึ้นขออนุโมทนาสาธุทุกท่านครับ